สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ
อ่า ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
มาหลอกคอนเทนต์ผมครับพี่น้องครับ ของผมมันได้ลงอยู่
<laughs> เออ
ฟัง
เอา
ข่าวใหม่พี่น้องข่าวใหม่ข่าว
ข่าวไหมเ
เออ
ใหม่
ขามีข่าวไหมข่าวด่วนเลยเนาะ
แมนแมนข่าวใหม่
เออ
เอา
เอา
ไอพี่นิกกี้บอกให้ฟังครับผม มันเป็นยังไงครับพี่นิกกี้
เป็นยังไง
ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่น
นั่นนั่น
อิหยังวะเพิ่นเฮ็ดหยังวะ
เอาหุ้นส่วนหุ้นส่วนเออ
เพิ่นหุ่นส่วนหุ่นส่วนเด้
อ๋อ
หุ้นส่วน
คือเว้าเอง
บ่
เพิ่นเป็นหุ้นส่วนภาพยนตร์คายอ้อพี่น้องครับ
เปิดล่าสุด้นี้
โอ
ล่าสุดเลย
ล่าสุด
ประเด็นคือไอออนเนี่ย
อ่า
อา
ไม่ไม่ใช่แค่วงการนักแสดงอย่างเดียวแล้ว
อืม
อ่า
วงการหมอลำ
ใช่
หลายหลายคณะ
โอ้
ใช่
เข้ามาตรงนี้มาก
อ่า
แม่นบอพี่พี่นิกกี้
อา คือหน้าขาวเลยวะ
แล้ว อีกอีกอย่าง
เออนี่หลอดไฟ
ครอบครัวน้องอุ๋งอิงเข้าเป็นหุ้นส่วนของคายอ้อ
โอ้
อ่า
อันนี้ข่าวล่าสุดเลย คือบอสโจแบบสุดยอดมากนะครับ
อา
อ่า
นับถือใจนะครับผม
อืม
สุดยอด
เป็นห่วงลูก
อา
อืม
อ่าเป็นห่วงครอบครัวอุ๋งอิง
อืม
อืม
สุดยอดพี่น้อง
ก็เลยให้มาเป็นหุ้นส่วนนำเลย
เราเป็นหุ้นส่วนเลย
อืม
ทั้งเป็นนักแสดงด้วยนักแสดงหลักที่ขาดไม่ได้แล้วก็เป็นหุ้นส่วนด้วย
เป็นนักแสดงด้วย คนลุกคนลุกครับคนลุก
อ่า
คนลุก
อ่า เป็นหยัง
ตื่นเต้นนะ
เออเต้นเต้นอ่าโอเค
ดีใจไหม
ช่องเราอะ ใส่เฮา
<laughs>
ใส่เฮาเว้าไหม
เออ เดี๋ยวมาใส่กันบอกกัน
นั่นนะเอา
เออเอาต่อ
อ่า แล้วก็นี่ครับพี่นิกกี้ก็เพิ่งอ่านข่าวไปพี่น้อง
เออ
ใช่
โอ
ไปเบิ่งขอ้งผมก่อนนะครับแล้ว
เออ
เออ
ช่องทีมงานขอบตาดำนะครับ
พี่น้อง
แล้วก็ช่องเสี่ยอาร์มนะครับ ยังไม่ได้ลง
แมนบอสในลงต้องพี่นิกกี้ลงแล้ว
เออ
ให้พี่
ยัง
พี่นิกกี้
น้องตามไปเบิ่งเด้อ
ยังยังเดี๋ยว
ให้พี่นิกกี้ลงก่อนเพราะว่าพี่นิกกี้ไม่ได้พูดห้าวันแล้ว
เออ โอเค
เออ ห้าวันแล้ว
บอผมโซสีลงกับหมดละบอก
อ่า
สี่ทุ่มหมดละ
อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะกว่าไม่กดเสร็จนี่ดูดิ
เดี๋ยวไอ้ผมมีไวไฟเดี๋ยวผมจะให้รหัส
เออ
รหัสร้านนั้นผมไปกิน ผมไปซื้อไอ้ใส่ไวไฟกินเจ้าเมาเลย
เออ
เออ เอาตัวเฮาจังไดตัว
กระทำนั่นตัวจริงได้ครับ
เอาเดี๋ยวมันเพิ่งได้หนึ่งนาทีเอง
ก็ ก็
อ๋อ
ก็พอ
ซอยเนี้ย
เข้ามาหุ้นส่วนแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เอ่อ fitting ยี่สิบแปด
fitting
fitting เพิ่ม
อ๋อ
ยี่สิบแปดนะ fitting ครั้งที่สอง
fitting เพิ่มคือตอนนี้นักดนตรียังไม่พอ เอ้ยนักดนตรี
<laughs>
แสดงว่าเมา
อ่า
ก็คือ
ยี่สิบแปดนี้
อ่า หานักแสดงเพิ่มเนาะ
ได้แล้ว
fitting อ๋อ
คือไปถ่ายรูป
ครับอ๋อ
ถ่ายรูป
อ่า
fitting
รอบนี้คือจะเป็นรอบที่ confirm นักแสดง
อืม confirm หมดแล้ว
อืม
ตัวหลัก
เนี่ย
ตัวหลักแล้วก็อื่นๆ
เออ
เห็นบอกเลยพี่น้องว่า หมอลำมา
อ่า
อ่า
แสดงกันเยอะมากนะครับผม
อืม อืม
โอ้
แล้วมีแต่ระดับตำนาน
มีเลยแบบ อ่า ตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้น
อ่าอย่างเช่นตัวพ่อตัวแม่นะครับ ผมติดตามตลอดนะครับ พี่น้อง ผมแชร์จนมือยิกไหม
เออ
ตอนไหนวะ
แชร์แชร์ไปเพจไหน
เออ
ตอนไหน
เพจใด
ไม่รู้
เออ
นะครับ บอกเลยว่า
ผมคือหน้าขาวกระมู
ช็อกช็อกมากเพราะว่า
อ่า
อ่า
เปิดมาแต่ละคนนี่มีแต่ผู้นำของหมอลำเลยนะพี่น้อง
อันนี้เรียกเรียกเสียด เสียดแล้ว
เออ
อ่าโอ้ยยังวะ
โอ้ขึ้นรอแท้
เออบ่อ้ายประเด็นคือ
วันที่สิบเอ็ดสิบสองพี่น้องครับ
เอามีหยังครับ
นั่นนั่นเอาแล้ว
ก่อนผมจะไปธุระสิบเอ็ดสิบสองอ่า เปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องที่วัดบางปิ้ง
เปิดกล้องธันวา
โอ
สมุทรสาค้รสิบเอ็ดสิบสองไปชมฟรีได้เลย
คือ เปิด
นะครับ
ชมฟรี
กล้อง คือ
เปิด
สาวน้อยเพชร
ภาพยนตร์
กล้องใหญ่เลย
บ้านแพง
คายอ้อ
แมนแมนแมนเปิดกล้องใหญ่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงฟรี
แมนแมนชมฟรี
สองวัน
เอ้า
สาวน้อยแพงเขานี่แหละสอง
เอาวัดบางปิงนี่คือลำเพลินโชว์เพิ่งไปมา
เมททั้ง
ใช่โอ้ยเขาไปตลอด
สาวน้อย
โอ้ไป
ไปหลายรอบแล้วไปหลาย
เพชรบ้านแพงกับไป
โอ้แมนอยู่
รอบแล้ว อ่า
สุดยอด
บางปิก บอกเลยคนในงานอายะแน่นอน
คือมือนั่นคือชมฟรี
ชมฟรีเพราะว่า
อืม
วันที่
แสดงถ่ายด้วยใช่ไหม
ถ่ายด้วย
ถ่ายด้วยพี่น้อง
อืม
มีฮอมาลงด้วย
ใครอยากออกเฟรมอยากอะไรนี่มีฮอมาลงด้วยใครอยากออกเฟรมออก
อ่า
โอ้
อีหยังนี่ไปโลดพี่น้อง
แต่ว่าพูดถึงอ่ะเห็นตอน fitting อ่ะ
เอาไปบ่
ไปแล้ว
เอาไปตัว
ไปไปไปเขาต้องไป
เออเอา
อ่า
บ่ไป
อ่าบอไป
ไปคือเก้าแหละพี่น้องเนาะเขา
ไปไปไป แหมร่างใจกันหลายๆ
จะ ไปแน่นอนนะครับผมเพราะว่าทีมงานเรามันสายจวด
แมน ไอ้นี่เด้ แมนค่ายอ้อนี่เฮาเหมาคนละรอบเด้
เมาคนละรอบครับไทยอ้อมาคนละรอบ
มี
บุรีรัมย์ผม
โคราชเสียอามอ่
โคราชเสี่ยอาร์มผู้ใดอยากเบิ่งฟรี
เออ
าแมน
เดี๋ยวผมจะแจ้งทางหน้าช่อง YouTube แล้วก็หน้า Facebook ส่วนตัวอีกทีนึง
แมนครับ มาครับ
ครับผม
มาพ่อกันนะพี่น้อง
แมนมาพอกันแหมร่างใจกันหลายๆ
แล้วผมจะยื่นบัตรหน้าลง
อืม
นะครับ แล้วก็เห็นว่าพระเอกนางเอกหลายๆท่าน
อ่า
ก็เหมาเหมือนกันแล้วก็มี
โอ
เอฟ ซี ทางไกลอีกหลายๆคนเหมา
้ อ่าเหมาอีกแมน
อืมอืม
อีกช่วยบอสจู
อืม
นะครับ คิดว่าเรื่องนี้นี่ จากฟังคร่าวๆมานะครับ
อืม
แอบฟังพี่นิกกี้คุยมา
โอ้อันนั้นอัน
เออ
นะครับ
นั้นแค่เศษเสี้ยว
อ่าเสร็จเที่ยว
เซเซียอันนี้เซเซียดิห้าเปอร์เซ็นต์
มันเป็นแค่ขี้ไก่ขางใช่มันยังไม่เป็นแมลงวัน
มันมีอย่างนี้เด้
คือแบบว่า
คือ อย่าง fitting นี่คือไม่ค่อยหลุดเนาะ
ไม่หลุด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 หลุดว่าได้
ไม่หลุดเลย ไม่หลุดเลย
ผมยังขนลุกอยู่เลย
เออแต่แอบเห็นแล้ว
ใช่เห็นยัง
ผมแอบแล้วแอบเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ไหน
คือแบบ
ถ่ายไปแล้ว
เอ้ย
ว้าวมากบอกเลยว่าว้าวมาก
ว้าวว้าวคือหลุดไม่ได้
เออคือ
คือหลุดไม่ได้เราเล่นไปหาดูกับของเขาจำไม่ได้
จำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใคร
ใช่จำไม่ได้เพราะว่า
feel แบบ
สุดยอดมากนะครับผมนี่นี่
น่ากลัวชิบหายเลย
feel แบบธี่หยดอ่ะ
นี่มาถาม นี่อีหลามา
เออ
ฮะ
น่ากลัวมากนั่น
มา
กีฬามา
ไทยหลาไทย
นี่
นี่แล้วนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลาต่อไปเจ้าว่าแปดนาทีไป
มาสัมผัส
มาทำบ้านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับ สวัสดีครับไปขออยากสัมผัสไอ้ไอ้นี่นะครับ
สวัสดีเป็นยังไงนะครับ
เป็นยังไงเนี่ย
นี่นะครับเป็นไงครับ
เดี๋ยว
บ่อยากเว้าดอกข่อยบ่เขาเบิด
บ่บ่มีลืมดอก
เดี๋ยวสัมภาษณ์นะครับเป็นยังไงนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ว่าจะเกิดนี่ยังคืนไม่สัมผัสซะก่อน
ไปไป
เออ
ถ้าแม่นเจ้าล้มมานี่ข่อยเอาเจ้าบ่ได้เด้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สารภาพเลย พอหยุดจังเสียพอดึงไว้ได้อยู่แต่ว่าขันเจียอามเนี่ย
เออ
อุ้ยเสื้อสวยมาก
เอา
เสื้อสวยมาก
เสื้อสวยมาก
เป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมอันนี้อ่ะไทยแลนด์
สวยเท่าเสื้อนั้นไม่ได้หรอก
นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือ
บ่สู่เสียไทยรถแห่
แมนสีดำ
เมื่อกี้เนาะสดสดร้อนร้อนๆเลย
ใส่แบบว่าโอ้
ไม่หน่อยคือบ่ได้
นานนานเอาแล้ว
อ้าว เอาแล้ว
ลาก็บ่ได้
เดี๋ยวรอบหลังผมทำมาให้หมดเลยเออเดี๋ยวรอบเอามา
เอา เออ แม่หน่อยแม่หน่อยว่าได้
อุ้งอิงบอกว่าอุ้งอิงไม่ได้
นานแม่
สีดำลาก็บ่ได้
เดี๋ยวมาให้ซอกุ้งก็ยังไม่ได้เลยโอ้ยแม่หน่อย
เออ
อิงยังไม่ได้
ได้แล้ว
ยัง
มากระพริบตาใหม่
โอ้ยแม่เข้าตา
เออ
<laughs> ต้องเอามาให้แม่หน่อยเจิมโอ
เออ เอานี่ดิ
อุ้งอิงได้สีดำสองตัว
้
เดี๋ยวนี่ต้องสัมผัสนี่พอดีเลยแม่หน่อยครับ
ได้ตัวเดียว สองตัว
ก็คือได้ยินข่าวว่า
ขาว ไม่สีดำ
เป็นหุ้นส่วน
เป็นหุ้นส่วนขายอ้อ
สองตัว
นานยิ้มแล้ว
นี่
นี่แค่นี้พอแค่นี้พอเออเอา
แมนแค่นี้พ่อพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามครับผมนี่แต่ว่าเราเห็น
เออ
fitting เราแบบ สุด
เป็นไง
สุด
เออ
สุดดีๆบอกเลยว่า
สุดยอดสุดยอด
ไปด้วยไหมวันที่สิบเอ็ด
ไป
ที่ไหนนะ
ไปสิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสองไปสิ
ต้องไปอยู่แล้วต้องไปถ่ายรูปให้อีหล่าสวย่ๆ
ใช่ ใช งามงาม
ไม่ก็รู้อยู่ว่าลืมวงหนึ่งไปแล้ว
งามๆแล้วก็ถ่าย
บอกอ่ะ
แล้วก็ถ่าย
เข้าใจ
คิดฮอดได้เก่าล่ะ
วิดีโอแบบสวยๆเนาะแบบอีหล่าเต้นเต้น
แม่งามงาม เออ
มียุสแกมบอยุ
เอาพูดจังเสียว
เออ เออพูดจังซี่
ก็นี่ก็กลับคือเขา
เออ
หยอกเล่นหยอกเล่นคืออ่าที่ที่บ้านก็จะคลอดลูกแล้ว
โอ้ยคือหอมแท้อุ้งอิง
แม่บ้าน
น้องน้องจะคลอดลูกแล้วก็เลยว่าต้องกลับไป
น้องหรือหรือหรือ
น้อง
หรือ
น้อง
แม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านจะคลอดแล้ว
เออ
อ่า
เออ
เออพูดพูดให้มันตรงๆหน่อย
ก็
อย่าพูดว่าน้อง
อ๋อ
จะบอกว่าภาษาภรรยาก็บอกว่าภรรยา
<laughs>
ฮะ
เดี๋ยวคลอดเสร็จเดี๋ยวพออุ้มได้เดี๋ยวจะมาให้อีหลาอุ้มน้องให้
อ๋อแปลว่าเราจะ
เออ
เออ
ห่างกันสามปี
อะไรนะ
จะห่างกันสามปีใช่ไหม
โอ้อันนี้สองปีอยู่เลย
สอง
อ่า ไม่ได้มาอีกเลย
บ้า
บอ
โจกก็รัก
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น
แบบไหน
เนี่ยตอนนี้เราคุยเรื่องอะไรกัน
เราไม่ห่าง ไม่ห่าง ไม่ห่างหรอกเดี๋ยวมาหาอีหลาตลอดเลยเพราะว่าวางแผนงานไปหมดแล้ว
แมนว่าหายล่ะตลอด แมน
เสือ
เอาจริงๆ
จริง
อ้าวก็ก็สิเป็นช่วงพ่อลูกอ่อนเนาะ
โอ้ยบอบอ
ๆ บอ
คืออันนั้นเราก็แบ่งหน้าที่อ่า
แมนแบ่งหน้าที่ก็คือมีให้แม่ให้หยังเบิ่งซอย
เดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอให้อีหลาเอาไว้ลง
แมน
TikTok เอาไว้ลง Facebook งาม
แมน โกโก้เลยเนาะ <laughs> เออ
ๆงามๆเนาะ ถ่ายรูปมาเนี่ยสวยกึบแล้วกองเฮานี่
แมนเดี๋ยวเราไปนี่ดิ
ไป
เราไปบอกพี่นนท์เดี๋ยวจังมาทางนี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอยู่
เดี๋ยวมาเด้อ
ตอนแรกว่าจะกลับพี่น้อง แต่ว่าบ่ด่า
แมน บ่น่า
อาจจะอยู่สักหน่อยนึงก่อนอะไร
อ่าอยู่สักหน่อยก่อนเดี๋ยวให้กำลังใจทีมงานเนาะ
รอคุยก่อน
นั่นแหละครับพี่น้องครับค่ายอ้อครับก็ฝากพี่น้องติดตาม คือผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับวงการหมอลำเฮาเฮ็ดเนาะ แล้วค่ายอ้อเกี่ยวกับแบบความเชื่อของของแบบของวงหมอลำต่างๆ
แมน
ทุกวงก็สิมีค่ายอ้อเนาะ
แมน
ทุกวงก็จะมีค่ายอ้อเป็นของตัวเองก็ก็แตกต่างกันไปเนาะ
ครับ
อ่า แล้วทีนี้รูปแบบการนำเสนอบ่ว่าสิเป็นผู้กำกับ หรือว่านักแสดงก็คือแบบระดับ top ๆของประเทศ ก็อยากฝากพี่น้องเนาะฝากพี่น้องติดตามนำอันนี้เป็นข่าวด่วน
แมน
เรื่องด่วนเลยเมื่อกี้เลย
เรื่องด่วนครับ
ด่วนเลย
ฝากพี่น้องกดแชร์นะเพราะว่าฝากช่วยสนับสนุนเรื่องคายอ้อด้วยเพราะว่าเป็นหุ้นส่วนของ
ก็ฝากพี่น้อง แมนครับผม อีหล่า
แมนครับ
แมนอีหล่ามาเป็นหุ้นส่วน
บอกเลย
วันนี้เลยข่าวด่วนเลย
แมน แมนครับ ก็ให้พี่น้องเนาะ
อืม
ซอยกันรอเบิงรอชมรอแชร์ทุกการสนับสนุนคือการแชร์การไลค์แค่นี้แหละพี่น้อง
แมน แมนครับผม
นะครับเดี๋ยววันออกหนังนะครับใครอยู่โคราชนะครับ เข้ามาบัตรฟรีที่ผมได้ แล้วก็ส่วนบุรีรัมย์นะครับของเสี่ยเอ็มนะพี่น้องเนาะ
กับผมเลยครับผม
นะครับ ก็เข้ามารับบัตรได้เนาะ
แมน
แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันครับผมหน้าโรงหนังบุรีรัมย์
นะครับ แมน
เดือนธันวาคม
ธันวาคมนะครับพี่น้อง
ใช่
อันนี้พี่หมอนอิงนะครับ ก็ได้เปิดตัวนักแสดงไปเรียบร้อยนะครับ ผมขายข้าวนะครับผม
นี่ ใครเข้า
คือบ่ได้เล่นเรื่องนี้จ้ะ
<laughs>
<laughs>
เอาคนละเรือ
อันนี้
ขายข้าว
เออ
อันนี้เรื่องคุยขายข้าวได้นี่
เออ
อ้าว
อันนี้จะทำหนัง
นั่งขายข้าว
ค่ายเข่ากสิเกี่ยวการดำหน้าเกี่ยวเข่าสุดท้ายแล้วสีเข่า
เออ แมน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 
มีจีหนังควายบ่จ้ะ
มันค่าย
จริงนั่งคุย
<laughs>
<laughs>
เอามันต้องมีบรรยากาศหนาว
แมน
เออแม่น
ๆทุก
แล้วก็
ได้ช่วงนี้แหละ
ทุกทุก
จีเขาจีเขาปะ
เออ
จีเขาเออเขาจีเออ
ข้าวจี่
โอ้ยเกีย
เออ เออ
ใส่ปลาแดก
ว้ายมันก็สิแซ่บไปแล้ว
ใส่ไข่
เออ
ทั้งในใบเจลปลาแดกไหม
อันนี้หิวบ่อันนี้เราเฮาหิวบ่
หิว
เรา
หิวข้าวเราไปหาข้าวกิน
วิธีการก็คือ วิธีการก็คือเอาข้าวเหนียวมาแบะแบะเอาเจลปลาแดกไปแล้วก็ปั้นเป็นก้อน
อ่าแล้วก็
แล้วก็ไป
ย่าง โอจี โอ้ หิว หิวแล้ว
ไป
ไปไปกินข้าวโอเคครับพี่น้องครับนั่นแหละครับก็ฝากก็มีเรื่องด่วนมาให้พี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังครับผมกะเดี๋ยวให้พี่นิกกี้ลงไปก่อน พี่น้องฟังจากช่องพี่นิกกี้แล้วมาฟังช่องผม รับรองไม่ไม่เหมือนกันแน่นอน การนำเสนอการถ่ายคลิปครับผมกะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ